ภัยเงียบกันก่อน
ใช่ ไปดูเรื่องของการจมน้ำค่ะ
อ่าฮะ
โอ้โห เรื่องนี้เป็นสถิติที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะคะ ว่าในปัจจุบันนี้เด็กไทยเราเนี่ยจมน้ำเยอะขนาดนี้
ครับผม
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ติดตามเลยนะครับภัยเงียบที่อยู่คู่กับสังคมไทยเรามาเนิ่นนานนะครับในแต่ละปีจะพบว่ามีสถิติการจมน้ำจนเสียชีวิตเนี่ยปีละไม่ต่ำกว่าหลักพันคนนะครับถ้าหารเฉลี่ยสามร้อยหกสิบห้าวันก็วันหนึ่งประมาณสักสามคนด้วยกันนะครับแต่ละปีการจมน้ำถ้าพูดถึงทั่วโลกกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น คนซึ่งเด็กกลุ่มอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีมีสถิติการจมน้ำเสียชีวิตมากที่สุดเป็นอันดับสามเลยทีเดียวนะครับเราลองมาดูกันนะครับว่าการจัดการประชุมนานาชาติว่าด้วยเรื่องของการช่วยเหลือหรือว่าการเข้าไปเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการจมน้ำในแต่ละปีก็จะมีการจัดงานระดับใหญ่นานาชาติเกิดขึ้นนะครับปีนี้เขาจัดงานหน่วยงานหลักอย่างเช่น International Life Saving Federation และก็องค์กรอนามัยโลกสองหน่วยงานร่วมไม้ร่วมมือกันกับทั่วโลกครับไปจัดงานที่กรุงปีนังของมาเลเซียกันนะครับในปีนี้ซึ่งของไทยเองก็ส่งตัวแทนเข้าไปร่วมงานในครั้งนี้เพราะว่าสถิติของไทยก็น่าเป็นห่วงเหลือเกินติดตามรายงานจากคุณอรวรรณฤทธิไกรครับ
ตัวแทนจาก ห้าสิบเอ็ด ประเทศที่เข้าร่วมงาน World Conference on Drowning Prevention สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นการประชุมร่วมของเครือข่ายการเฝ้าระวังการจมน้ำในเด็ก แต่ละประเทศจะมีการนำเสนอผลงาน แนวทางการดำเนินงานของตนเองมาเสนอ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับประเทศอื่นๆ ในการร่วมกันลดจำนวนเด็กที่เสียชีวิตเนื่องจากการจมน้ำ ซึ่งในการประชุมครั้งนี้มีตัวแทนจากประเทศไทยเข้าร่วมด้วย
This uh, conference is the discussion around drowning prevention and the global strategies that we can introduce to ensure that we reduce the drownings, particularly in low and middle income countries where ninety percent of the drowning deaths occur.
เวทีเสวนาเป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงาน เพราะนี่เป็นการนำเสนอข้อมูลในการดำเนินงานการป้องกันการจมน้ำในประเทศของตน มาถ่ายทอดให้ผู้เข้าร่วมงานฟัง เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูล หรือทำให้เกิดการประยุกต์ใช้ในประเทศนั้นๆตามความเหมาะสม ซึ่งในการเสวนานั้นจะมีเนื้อหาที่ครอบคลุมทั้งการป้องกันภัยทางน้ำและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำโดยทีมกู้ภัยพุทธธรรม สามหนึ่ง จังหวัดนครราชสีมา ได้ร่วมนำเสนอแนวทางการป้องกันเด็กจมน้ำในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ที่เน้นการสร้างทักษะในการเอาตัวรอดให้กับเด็ก
จากการทำงานที่เราทำมา อย่างหนักตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้เราก็ได้รู้ว่า ในระดับนานาชาติเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องจมน้ำเสียชีวิตในเด็กมาก ซึ่งเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่ง ที่เข้ามามีการร่วมเสนอผลงานในสิ่งที่เราทำให้กับ นานาชาติได้เข้าใจว่าประเทศไทยไม่ได้นิ่งนอนใจต่อ ภัยมืด ในเรื่องของเด็กจมน้ำ เราถือว่าเราเราได้เริ่มต้นที่จะทำแล้วแล้วตอนนี้ จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างทีมผู้ก่อการดีนะครับจนครบสามสิบสองอำเภอแล้ว
ในขณะที่บริเวณด้านนอกมีการจัดพื้นที่สำหรับป้ายนิทรรศการเพื่อการบอกเล่าเรื่องราวการป้องกันการจมน้ำเช่นกันโดยเจ้าของผลงานจะคอยแนะนำผู้ที่สนใจซึ่งทางอาสากู้ภัยฮุกสามหนึ่งจังหวัดนครราชสีมาได้สาธิตวิธีการตะโกนโยนยื่นหนึ่งในทักษะการช่วยเหลือคนจมน้ำให้ผู้เข้าร่วมงานดู การสร้างเครือข่ายที่มีสมาชิกทั่วโลกจะก่อให้เกิดการรณรงค์เพื่อร่วมกันป้องกันการจมน้ำในเด็กเป็นแนวทางที่ทุกภาคส่วนหวังว่าจะช่วยลดจำนวนตัวเลขการเสียชีวิตลงได้อรวรรณ ฤทธิไกรรายงาน
จากการประชุมที่ว่าด้วยการช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการจมน้ำในเด็กนะครับมาสู่ประเทศไทยกันบ้างเรามีสถิติจากกรมควบคุมโรคนะครับโรคที่ไม่ติดต่อทางกระทรวงสาธารณสุขเขามีผลประเมินออกมาเขาว่าแต่ละปีประเทศไทยเราต้องสูญเสียเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า จากการจมน้ำเสียชีวิตเนี่ยสาเหตุเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับในการเสียชีวิตปีปีหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายด้วยกันนะครับหรือว่าถ้าเฉลี่ยต่อวันให้เห็นภาพชัดๆในแต่ละวันมีเด็กที่จมน้ำกว่า สาม คน หรือว่า สามจุดสอง คนในแต่ละวันนะครับนี่คือสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงครับแล้วก็เด็กในกลุ่มอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีนี่เป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งนะครับดังนั้นเราจะมาดูนะครับว่าตัวเลขของการจมน้ำในประเทศไทยของเรานะฮะ พื้นที่ที่พบมากที่สุดจะเห็นเป็นพื้นที่สีแดงนะครับภาคเหนือจะค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าทางภาคอีสานภาคกลางเออภาคเหนือตอนล่างนะครับภาคกลางก็จะมีประปรายนะครับภาคตะวันออกเป็นพื้นที่ที่มีน้ำภาคใต้ก็เป็นพื้นที่ที่มีน้ำอัตราการจมน้ำเสียชีวิตก็เลยมากตามไปด้วยนะครับส่วนสถิติถ้าดู สิบ อันดับแรกของกลุ่มจังหวัดที่มีการจมน้ำเสียชีวิตมากที่สุดนะครับในปี ห้าห้า ห้าหก แล้วก็ ห้าเจ็ด เริ่มจาก ห้าห้า นะครับนครราชสีมาอยู่อันดับที่ หนึ่ง เลยนะครับ สี่สิบ คนคู่ขนานกับศรีสะเกษแต่ว่าถ้าสังเกตเห็นนะครับในปี ห้าหก ถัดมานครราชสีมาลดลงมาเป็นอันดับ สอง เหลือ สามสิบหก รายนะครับแล้วก็นครราชสีมาก็ลดลงมาเป็นอันดับ สี่ ในปี ห้าเจ็ด เหลือเพียงแค่ ยี่สิบสาม รายสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้การเสียชีวิตลดน้อยลงก็เนื่องจากว่ามีการสอนวิธีการช่วยเหลือเด็กที่จมน้ำนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับทางหน่วยงานในจังหวัดก็ร่วมกันหารือนะครับนครราชสีมาก็บอกว่าต้องหาแนวทางในการลดจำนวนตัวเลขนี้ลงให้ได้จึงวางแนวทางในการสอนทักษะการเอาตัวรอดในน้ำให้กับกลุ่มเด็กในพื้นที่ซึ่งก็มีทีมอาสาสมัครกู้ภัยพุทธธรรม สามสิบเอ็ด หรือว่าทีมฮุก สามสิบเอ็ด เนี่ยแหละครับอันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มอาสาสมัครกลุ่มหลักที่เอานำทักษะการเอาตัวรอดในน้ำมาสอนให้กับเด็กๆในพื้นที่ โดยเน้นไปที่การสอน ห้า ด้านด้วยกันครับ ด้านแรกเลยคือความรู้ความปลอดภัยทางน้ำ ด้านที่สองคือทักษะการช่วยเหลือคนจมน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการตะโกน การยื่น หรือว่าการโยน แล้วก็ห้ามเด็กลงไปช่วยเหลือเด็กด้วยกันเองนะครับ เพราะว่าอาจจะมีกำลังไม่เพียงพอ ด้านที่สามคือทักษะการช่วยฟื้นคืนชีพหรือว่า ซี พี อาร์ นั่นเอง สี่คือทักษะการเอาตัวรอดในน้ำเช่นการลอยตัวนะครับ แล้วก็ห้าคือมาตรฐานชุมชนในการจัดการกับแหล่งน้ำที่มีความเสี่ยงต่อการลงไปเล่นแล้วก็เกิดการจมน้ำนะครับ สามปีที่ผ่านมาดำเนินการไปจนถึงตอนนี้ทีมฮุก สามสิบเอ็ด ก็ตระเวนสอนทักษะทั้งห้าด้านนี้ให้กับพื้นที่ในจังหวัดนครราชสีมาครบทั้ง สามสิบสอง อำเภอแล้วด้วยนะครับ ซึ่งการสอนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนั้นจำนวนเด็กทั้งหมด สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบสอง คน แล้วก็มีการสร้างเครือข่ายนะครับที่เรียกกันว่ากลุ่มผู้ก่อการดีครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคนที่จะสามารถไปถ่ายทอดเอาทักษะการเอาตัวรอดในน้ำให้กับเด็กๆได้นะครับ มีทั้งหมด แปดร้อยสี่สิบหก คนแล้วนะครับใน สามสิบสอง อำเภอ ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการขยายต่อไปยังจังหวัดใกล้เคียง สี่ จังหวัดแรกอันได้แก่ชัยภูมิ บุรีรัมย์ พิษณุโลก แล้วก็ทางชลบุรีด้วยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นจังหวัดที่มีสถิติการจมน้ำเสียชีวิตค่อนข้างสูงในแต่ละปีนะครับ ส่วนณตอนนี้เอง การประชุมนานาชาติทีมฮุก สามสิบเอ็ด ก็ได้เป็นตัวแทนไปนะครับดำเนินการแล้วก็จะขยายความรู้ตรงนี้ออกไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศกันต่อไปนะครับ และนอกจากนั้นจะขยายวงลงไปถึงเด็กอายุ ศูนย์ถึงห้า ปีด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ถ้าอยู่ใกล้เคียงกับน้ำแล้ว อันนี้ก็อาจจะก่อให้เกิดการเสียชีวิตได้ด้วยนะครับ คุณมินดาครับ
แล้วจริงๆเราต้องดูแลรอบด้านเลยเด็กเองผู้ใหญ่หรือว่าปัจจัยเสี่ยงทุกอย่างเราต้องทำให้รัดกุมนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ